ตรวจ พบปัญหานะครับ รถไฟไม่ติด เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ ไฟไม่ติดไฟ AC ไม่ติด เดี๋ยวเรามาลองเช็คหาสาเหตุนะครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องก่อนนะครับ ไฟ AC ไม่ติดนะครับ ไฟ AC ไม่ติดเราก็ลองมาตรวจสอบฟิวส์ดูนะครับ แก้ปัญหาเบื้องต้น
แอร์เปิดทำไมอ่ะ
ตรงไหน
แอร์เปิดทำไมอ่ะ ยูทูบเบอร์ฟิวหาไม่เจอ อยู่ข้างหน้าป่ะฟิวมันน่ะกล่องฟิวอยู่ตรงฝากระบะ
อยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย ไม่เชื่ออีกว่าอยู่ฝากระโปรงกระบะมันมีกองอยู่
เชื่อในผมเคยทำอยู่ นี่นะครับเรามาดูตรงเนี้ย ตัวนี้เป็นฟิว เรา
จะหาฟิวอะไร
15 AC เราต้องมาแกะดูก่อนนะครับว่าตัวไหนเสีย ส่วนมากมันเป็น 15 แอมป์ อันนี้ไม่ขาดเราก็ใส่ไป ปุ๊บเดี๋ยวตัวนี้ขาดไหม อันนี้ไม่ขาดเราก็ใส่ไป ไม่ขาด เอาสต็อปไปก่อนก็ได้พี่ ติดไปเลยพี่ เราต้องมาเช็คฟิวส์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าขาดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูอีกที จับไว้ อ๋อตัวนี้ฟิวส์ขาดนะครับเห็นได้ชัดเลย ฟิวส์20 แอมป์นะครับ พอดีผมซื้อมาเตรียมพร้อมไว้แล้วครับ ซื้อมาสำรองไว้ นี่นะครับ 20 แอมป์ เราลองใส่แล้วก็ลองเช็คดูนะครับ เอาละครับ ใส่ฟิวส์เสร็จเรียบร้อยแล้วลองเปิดสวิตช์ดูนะครับว่าไฟมาไหมครับ อันนี้ไฟมานะครับ สังเกตตอนแรกไฟมามาครับ กล้องมาแล้วครับ สาเหตุก็แค่ฟิวส์ขาดนะครับ บางคนตกใจไปที่ร้านเขาร้านเขาหลอกเอาตังค์ไปเยอะนะครับ มีอะไรบ้างเราลองศึกษาดูก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ